สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคว้านลำไยแบบง่ายๆกันนะครับ ฤดูกาลนี้ลำไยกำลังออกวางตลาดนะครับ เมื่อเช้าครูก็ได้ลำไยลูกใหญ่มานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคว้านลำไยกันนะครับ เพื่อนำไปแช่เย็นหรือว่าไปทำขนมนะครับ วิธีคว้านก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่เรามีอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือช้อนสั้นนะครับ ช้อนสั้นเราใช้หางช้อนตัวนี้นะครับ ใครไม่มีมีดคว้านไม่มีมีดแกะสลักไม่เป็นไรเลย แค่มีช้อนสั้นๆแบบนี้นะครับ เรานำช้อนเนี่ยหางช้อนเนี่ยนะฮะไปขูดไปถูกับหินลับมีดนะครับ เพื่อให้ปลายตรงนี้มันมีความคมบางลงนะครับ เอ่อ ให้ใช้หางช้อนที่มีความเล็กหน่อยนะครับ ขนาดเล็กหน่อยนะครับ ได้ลำไยมาแล้วนำไปล้างให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำงานกันเลยครับ เราล้างลำไยเสร็จแล้วเราแกะขั้วตรงนี้นะครับขั้วตรงนี้จิกเข้าไปเลยครับ เพื่อเปิดเป็นช่องออกอย่างนี้นะครับ ปอกเปลือกออกครึ่งผล จากนั้นเราใช้หางช้อนนี่แหละครับ ดันเข้าไปครับ แทงขึ้นหนึ่งครั้ง กลับครับสองครั้งสามและสี่ประมาณสี่ครั้งนะครับ แล้วก็หมุนครับ หมุนแล้วค่อยๆดันเมล็ดออกครับ แบบนี้นะครับ แกะเปลือกให้เรียบร้อย เราก็จะได้ลำไยแบบนี้ครับ ผลไม่แตกด้วยนะครับ เราสามารถจะนำไปเคี่ยววุ้นเป็นสีๆแล้วนำไปหยอดลงไปในผลลำไย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เราก็จะได้เป็นวุ้นลำไยน่ารับประทานนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำนะครับ อ่าดูอีกครั้งครับ ตรงขั้วนี้นะครับ ใช้เล็บกดเปิดขั้วนี้ออก วิธีนี้นะครับ แนะนำให้ใช้กับลำไยที่มีความหนาพอสมควรและก็เนื้อแห้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นลำไยที่เนื้อมันบางเนี่ย ครูไม่มั่นใจว่ารูปทรงมันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ เพราะว่าบางทีเนื้อมันอาจจะเละก็ได้ ใช้หางช้อนคว่ำลงนะครับ ดันเข้าไป บนล่างนะครับ แล้วก็หมุนครับ อย่างงัดขึ้นนะฮะ งัดแล้วมันจะขาด ค่อยๆดันครับ แล้วก็หมุนเบาๆครับ แค่ออกมาครับ ค่อยๆตะล่อมเม็ดออกมา แบบนี้ครับ นี่เลยนะครับดูใหม่ครับ เปิดเป็นช่องนะครับ ใช้หางช้อนค่อยๆดันเข้าไป ค่อยๆเขี่ยออกมานะครับเบาๆ นี่นะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ใช้ปลายเล็บเปิดขั้วนี้ออกครับ ปอกเปลือกออกครึ่งผล ใช้หางช้อนครับ ค่อยๆดันเข้าไป ค่อยๆเขี่ยแค่ออกมาครับ นี่ครับ เรียบร้อย นี่เลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ